คนสมัยนี้ยากนะ
ครับ
ยาก
ยาก
พูดยากด้วย
ยากที่จะเชื่อ
เผลอๆด่าพระอีกนะ <laughs> คนยุคยุคคนยุคนี้เห็นไหม <laughs> มันตายแล้วมันจะรู้ว่ามันไปไหน ใช่ไหม
เพราะวัตถุมันก็เจริญไปเรื่อยๆมันทำให้คนยิ่งเชื่อยากขึ้นหรือเปล่าครับหลวงตา
ถูกใช่ติดวัตถุ พอติดวัตถุก็แย่งวัตถุกัน
ครับ
โลกก็วุ่นวาย
อืม
แย่งที่กันแย่งบ้านเมืองกันรบกันทุกวันเนี่ยนะ
ทรัพยากร
เออ
ครับ
ถ้าเขารู้นะเขาจะรบกันไหม มันรู้ว่าตายจะจะเอาไปทำไมล่ะ เออฆ่ากันทำไม มันรู้ไม่จริงเนี่ย <laughs> มันไม่รู้เราตายแล้วไปไหนไง ถ้ามันรู้เราตายแล้วไปไหนเนี่ยมันไม่ทำแน่นอน ไม่ทำ ศาสนาในโลกนี่มีเยอะนะทุก ยังควบคุมมนุษย์ ในโลกไม่ได้เลย
อืมทำให้มนุษย์โลกสงบไม่ได้
ศาสนาทุกศาสนาน่ะสอนให้ดีหมดเลย
ครับ อืม
<laughs> แล้วโลกทำไมมันวุ่นวายล่ะ เพราะมันติดวัตถุ
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
ทีนี้ถึงโลกภายนอกมันวุ่นมันวุ่นวายยังไงคือเราไม่สามารถไปบังคับปรับเปลี่ยนมันได้
ไม่ได้ฮะ เราก็มาอยู่เนี่ยวิเวกเนี่ย เตรียมตัวตายไง
อืม ครับ
ร้อยปีสี่หมื่นวันวันยี่สิบสี่ชั่วโมงวันนี้ข้าพเจ้าบันทึกอะไรฮะ
อ๋อ
บันทึกทุกลมหายใจเข้าออกนะทางตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียง
ครับ คือกลับมาที่โลกภายในคือใจของเรา
ถูก
ครับ
บันทึกทุกลมหายใจเข้าออก
อืม
ยกเว้นหลับ
ครับ
ถ้าฝันก็บันทึก
อ๋อ
ถ้าไม่ฝันก็ไม่บันทึก
ครับ เพราะหลายคนชอบเป็นกังวลในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นไม่ว่าจะอุ้ยเดี๋ยวจะ ปีหน้าจะแล้งเศรษฐกิจจะไม่ดีเดี๋ยวภัยพิบัติเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่คือเป็นกังวลไปล่วงหน้าเนี่ยเหมือนกัน
อยู่นี่เนี่ยปลูกผักปลูกหญ้ากิน ดินก็ดีด้วยแถวเนี้ย
อ๋อ
มาอยู่ที่นี่ไม่ต้องกินข้าวก็ได้
ครับ
พืชเนี่ยฟักทองมั่งอะไรมั่งเนี่ย มีมีอะไร ปลูกอะไรก็ขึ้น อยู่ได้ไหมล่ะอยู่ได้ ไม่ต้องกินข้าวก็ได้
ครับ
คนดอยสมัยก่อนเขาไม่ ไม่ได้กินข้าวก็มันข้าวปลูก ปลูกข้าวก็ ถ้ามันแรงก็ปลูกไม่ได้แล้วไงข้าวไร่อ่ะ มันจะเป็นต้องกินพวกฟักแฟงแตงกวาที่ปลูก ลูกเดียวก็อิ่มแล้วไง
ครับ อ่า อย่างตัดสินใจจะมามาบวชอยู่วัดหรือมาปฏิบัติธรรมอยู่วัดเนี่ยครับหลวงตาคือกะว่าจะมาอยู่อยู่ยาวๆอยู่นานๆเนี่ย
โอ้ ยาวเลยถ้าจะอยู่ยาวก็ต้อง <laughs> ทิ้งความรู้สึกไม่ดีนะฮะ
ครับ
ถ้าจะยาวเนี่ยนะ ต้องรักตัวเองนะฮะ
ครับ
คนที่รักตัวเองนะ เขาคิดเขาจะไม่ไม่คิดไม่ดี
อืม
เขาจะพูดไม่ดี การกระทำเขาก็จะทำไม่ดี เขาห่างจากความไม่ดี คือเขารักตัวเองนะใช่ไหม ถ้าทุกโกรธทุกหงุดหงิดเนี่ยถามว่าตัวรักตัวเองไหม ไม่ฮะ คนที่รักตัวเองได้ คนอื่นเห็น เขาก็รักเราแหละใช่ไหม ทุลงอารมณ์ดีๆดิอารมณ์ดีๆสวดมนต์ไปเรื่อยๆหลายวันหลายเดือนหลายปีเนี่ย ไปลองเข้าใกล้สาวๆดิ
ครับ
มันก็จะมองนะ ดูดีอ่ะ
ดูดี
คลื่นรับที่ตาก็ไปที่ใจเขา
ครับ
ที่คลื่นเรามันคลื่นของจักรพรรดิคลื่นของพรหมวิหารเนี่ย
ครับ
เขาเห็นเขารู้สึกดี ยิ่งคนมีทุกข์นะมองเห็นเราปั๊บ คลื่นเขาเปลี่ยนเลยนะ
ครับ
คลื่นที่ทุกข์อยู่เนี่ยเปลี่ยนเพราะคลื่นมันจะไปที่เขาเลยเข้าไปที่ตา
อืม
เข้าไปที่ใจ
ครับ เพราะเกิดจากเรา
ผลัก คลื่นไม่ดีออกเลย
โอ้
คลื่นที่ดีต่อเข้ามาอีกยาวนะเนี่ย
ดึงคลื่นที่ดีเขาได้อีก
ใช่
อืมครับ
ปัญหาอย่างเดียวเนาะต้องทนหน่อยฮะ ต้องทนทนจนกว่าจะพิสูจน์ให้รู้ว่า สิ่งที่ท่านสอนเนี่ยมันมันแค่ไหน มันมีประโยชน์อะไรใช่ไหม
ครับ
ท่านสอนหลวงตาบอกนี่คือประโยชน์มหาศาลนะหลวงตาไม่เรียนนะฮะไม่เรียนต่อแล้ว
ไม่เรียนต่อทางโลกครับ
ไม่ พวกมาเรียนต่อไปเพราะต้องการ ปรับ ปรับตำแหน่งแล้วก็ เงินเพิ่มไงใช่ไหม หลวงพ่อท่านบอกเองไม่ต้องไม่ไม่ต้องหรอกไม่ต้องเรียนหรอก ข้างหน้าเองก็บวชอยู่ดี ประมาณนี้แหละ เราท่านสอนว่านี่นะคือเลี้ยงชีวิตแก เลี้ยงชีวิตเราเนี่ย เลี้ยงชีวิตเรายังไม่พอนะ เลี้ยงโลกวิญญาณมนุษย์ที่เห็นเราด้วย ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ย มันต้องขยันแล้วล่ะ
ครับ
ใช่ไหมล่ะ ไหนๆก็ ทิ้ง ทิ้งมาหมดแล้วเนี่ยมาบวชนะ จะเป็น <laughs> จะเป็นฤาษีดาบสจะเป็นพระจะเป็นชีอะไรก็ตามเออ ยิ่งมาอยู่นี่เขาก็ฟรี อากาศดีด้วยน้ำก็ดีด้วย น้ำเย็นทั้งปีเนี่ย ขุดลงไปนิดเดียวก็มีแล้วน้ำแถวเนี้ย <laughs> พบเขามันล้อม ฝนตกมาก็ดินมันก็เก็บน้ำไว้ มีที่อยู่
ที่กิน
มีอาหารมีที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มเนี่ยอยู่ตลอดชีวิตแล้วเนี่ยนี่เขาเลี้ยงตลอดชีวิต ตายเขาก็เผาให้เสร็จแล้วเนี่ย อ้าวเพราะจริงไงเขาไม่เก็บไว้มันเหม็น เขาก็เผาแล้ว อยู่ทนอยู่ได้ไหมล่ะ
ทนอยู่ได้ไหม
อ๋อเนี่ยยายยายเนี่ยมาอยู่นี่เลยเนี่ยยายเนี่ยเนี่ยมาอยู่เนี่ยอยู่ไหวไหมสิบปี สิบปีถ้าไม่ได้อะไรนี่ก็โอ้โหไม่ต้อง น่าเสียดายแล้วล่ะ หลวงตาอยู่ในถ้ำตั้งหลายปี อยู่คนเดียวด้วยเอา อาบน้ำมือเดียวด้วยเอา ไปไม่ได้ไงตู้ ถ้าออกไปเนี่ยกูมาแล้วเนี่ยถ้ากูไม่ฝึกกูตายแน่นอนแหละ อายุสี่สิบแล้วบวชอ่ะ เออ มาอยู่ถ้ำก็สี่สิบกว่าแล้วแต่ว่าฝึกมาตั้งแต่อายุยี่สิบเก้าไง ไม่อยู่ถ้าถ้ากูไม่ฝึกเนี่ย ใครจะเรียกกูใช่ไหมต้องพิจารณาแล้วเขียนมาเราผากแล้ว อย่านะ อย่าไปไหนนะ อยู่กับคำสวดมนต์คำภาวนาอยู่กับหลวงปู่อยู่กับอยู่กับจักรพรรดิอยู่กับแถวนี้นะอย่าไปไหนนะ ทนต้องทนอย่างเดียวเลย เอาไหมทุทนอย่างเดียวเลย ไหนๆก็จะตายอยู่แล้วล่ะ ไม่ถึง มาพิจารณาตัวเองนะ ตอนนี้อายุเราประมาณประมาณนี้นะ
ครับ
คิดว่าเราจะอยู่ได้กี่วันเนาะ
อืม
เออ
ครับ
มันจะอยู่สักกี่วัน <laughs> ตายแน่นอนนะ
คือเพราะทุกคนก็ต้องทนเหมือนกันนะคือถ้าอยู่ทางนี้ก็ทนอย่างนึงอยู่ทางโลกก็ทนอย่างนึง
มาแล้วไง
แต่ผลมันแค่ไม่เหมือนกันเฉยๆครับ
มาแล้วไง จะหันหลังไปก็ไม่ได้บางคน
อืม
ทรัพย์ก็ไม่มี
โอ้
มรดกก็ไม่มี
ครับ
เป็นยังไงล่ะ เห็นไหมเห็นเห็นพวกพวกไหม
ครับ
มาสิบปีแล้วก็ยังเหมือนเดิมเลยคือไม่ฝึกไง
อืม
เขาให้โอกาสเนี่ยตุ๊
ให้โอกาสทุกคน
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
เขาให้โอกาสเต็มเต็มเลย เขาให้กินนอนสวดมนต์ไง <laughs> โอกาสดีที่สุดเลยใช่ไหมตุ๊ว่า
ครับ
เออ หาที่ไหนนะภพชาตินี้เอาหาที่ไหน ไม่มี
ครับ
ไม่มีหรอก
อืม
ไปอยู่วัดอื่นเดี๋ยวก็ใช้ทำโอ้โหใช้ทั้งวันแหละ เห็นแม่ชีวัดอื่นนะโอ้โหงานเยอะนะไหนจะกวาดโน่นไหนจะกวาดนี่ไหนจะนี่โน่น ของเราไม่มีเลย ที่ทำไม่มี ไม่ทำอะไรเลย ที่กวาดเขา ชาวบ้านเขากวาดให้ เหลืออย่างเดียวคือไม่ได้ป้อนข้าวแค่นี้ เราอยากให้ท่านสวดมนต์หลวงพ่อท่านอยากให้สวดไปอะไรหรือเปล่า
ครับ
สวดทุกครั้งจิตสว่างไง
อืม
แล้วอะไรจะเข้าได้ไหมพอไม่ดีเข้าไม่ได้แล้วตอนสวดมนต์เนี่ย
ครับ
ถ้าสวดนานๆเข้าชินไหม
อืม
โอ้ไม่ต้องบังคับมันแล้วมันสวดเอง สวดเองมันบันทึกบุญเองทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงนะคนเดินมาเราก็ได้บุญแล้วเนี่ย แผ่ให้มันละ
ครับ
เออโมทนาบุญกับเขาแล้ว เขาเห็นถือดอกไม้เขาวัดนะสาธุด้วยนะ
ครับ
เออช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดนะจ๊ะยาย อุ้ยอะไรก็ว่าไป คือบันทึกบุญอะ หน้าก็เป็นบุญแล้วนะเนี่ย หน้าเป็นบุญคือหน้าแก่ช้า
ครับ เพราะทุกคนต้องฝึกไม่งั้นเดี๋ยวอนาคต เราพึ่งพาตัวเองไม่ได้ครับหลวงตา
มันเอาอะไรไปไม่ได้ในโลกเนี้ย
ครับ
เอาไปไม่ได้เลย ต่อให้รวยต่อให้ใหญ่ขนาดไหนมันก็เอาอะไรไปไม่ได้ คือมันไม่ใช่ของใครอ่ะ
อืม
แต่ไม่ใช่ไปหายเขาหมดนะไม่ใช่ ถ้ามีก็ต้องเก็บไว้ใช้เลี้ยงชีวิตตลอดชีวิตนะ
ครับ
แต่ถ้ามันมีก็หาดิ
เวลาดูเห็นข่าวนะหลวงตาข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวที่มันเป็นการฆ่าการอะไรกันนะครับ เวลาดูแล้วเนี่ยจิตใจมันหดหู่นะครับหลวงตา
จดจะหดหูทำไมอ่ะ
ทำไมคนเดี๋ยวนี้โหดร้ายใจร้ายอะไร
แผลมันดิ ไอ้ที่มันใจร้ายเนี่ยมันไม่ใช่ฝึกมาครั้งเดียวนะ
ครับ
มันต้องมีความเคยชินในอดีตนะ
อืม
มันจึงจะทำได้อะ
ครับ
ถ้าคนอย่างเราจะกล้าทำไหมเอา มันก็ไม่กล้าอีกแหละ คนที่กล้าทำก็มีเชื้ออดีตเนี่ย เวลาเราเห็นเวลาเราทำเนี่ย พอเราเห็นปั๊บพออดีตมีมันจะขึ้นมาเลยอะ เหมือนผัวเมียด่ากันด่ากันขึ้นปุ๊บเลยไง <laughs> ใช่ไหมล่ะ <laughs> เพราะฉะนั้น ที่ตรงนี้ มันถึง ฝึก เนี่ยใครอยากมาอยู่ในเว็บนะ มีเจ้าวาดองค์เดียวมั่งอยู่เนี่ย มีองค์เดียวเหรอ สอง โอ้มีมีสององค์ นี่แต่มีเย็นๆมีชาวบ้านมาสวด ประมาณนะแต่อยู่จริงๆนอนจริงๆอะสององค์ อีกองค์หนึ่งก็ไปนอนบนนู่น เจดีย์ อีกองค์ก็นอนเฝ้าที่นี่ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่รวมกันเราอยู่นะ <laughs>
ครับ การที่เราต้องฝึกจริงๆนี่เราควรจะต้องไปฝึกอยู่คนเดียวให้ได้ก่อนครับหลวงตา
ก็พยายามกายวิเวก
ครับ
ก่อน ถ้ามันนั่นก็ออกมาจิตวิเวก
อืม
สลับกันไปสลับกันมา
ครับ
คำว่ากายวิเวกก็อยู่คนเดียวในห้อง
ครับ
ถ้ากายวิเวกนานๆถ้าไม่ออกมาจิตมันก็วิเวกไง ถ้ามันไม่ได้ไม่ทนไม่ได้ก็ออกมากายวิเวก คำว่ากายวิเวกก็ อยู่กับหมู่คนหมู่มากเนี่ย แต่จิตเราอยู่กับบทสวด
ครับ
ไม่สนใจใคร มันก็จะเหมือนเราอยู่คนเดียว
อืม
ไม่ไม่ต้องไปฟังเสียงนู่นเสียงนี่ไม่ต้องฟังอยู่กับบทสวดมันก็จะเกิดความเคยชิน
ครับ
เขาเรียกว่าจิตวิเวก กายวิเวกอยู่ข้างใน มาสวดคนเยอะๆเขาเรียกว่าจิตวิเวก
ครับ
เอาจิตเป็นหลัก
อ๋อ
มันจะไม่รำคาญอะไร
อยู่กับคนหมู่มากแต่มีความวุ่นวายแค่ไหนก็ตาม
มันจะไม่รำคาญ
จิตก็อยู่กับบทสวดยังเบาสบาย
ถ้าเราอยู่กับบทสวด
ครับ อืม
ฝึกถ้าฝึกถ้าไม่ฝึกเนี่ยไม่ได้ น่าเสียดายฮะ
ครับ
เดี๋ยวมันกอกลับมันกอกลับ คลื่นไหนอะ เวลาเราตายเราเนี่ย เราบังคับมันไม่ได้แล้วธาตุทั้งสี่เนี่ย จิตเราบังคับมันไม่ได้ไง เพราะมันมันแก่ <laughs> โดนของมีคมโดนของมีพิษอะไรพวกเนี้ย มันต้องออกฮะ ถ้าเราฝึกไว้เนี่ยมันก็ มันออกไปก่อน ถ้าเราฝึกถ้าเราไม่ฝึกเราก็ทำบุญมั่งไม่ทำมั่งถ้าเรานึกถึงบุญมันก็ไปบุญ มันอยู่ที่เรานึกได้ <laughs> อารมณ์สุดท้ายนะที่จะออกนะ ประมาณนั้นแหละ
ครับ คนที่เขา ฆ่าตัวตายนะครับหลวงตา สมมติว่าเขาเป็นญาติเรานะครับ เราจะช่วยเขายังไงดีครับหลวงตา
ไม่ยากหรอก
ครับ
หลวงตาไปแผ่มาเยอะแล้วคนคนที่ผูกคอตายกินยาตายพวกนี้ ถ้า รู้อยู่ไหนเนี่ยก็ไปแล้ว
อืม
เมื่อก่อนนี่นะ กำลัง กำลังเรียนใหม่ๆวิชามัน กำลังร้อน <laughs> มันมีเชื้อจากอดีตบางคน บางคนเกิดจากสิ่งแวดล้อม เขาบีบเขา สิ่งแวดล้อมญาติโกโหติสาพ่อแม่ที่ทำงานอะไรก็บีบเขา
ครับ อย่างคนที่เขาบีบจนจนให้อีกคนหนึ่งต้องตัดสินใจแบบนี้เขา
เขาก็มีกรรม
มีเกี่ยวในกรรมนั้นทำให้คนนี้ตัดสินใจ
ถูก มีกรรมเป็นแดนเกิด
อืม
แต่พวกที่มีกรรมในอดีตเนี่ยพอมัน มีความทุกข์ใจในในลิมิตนั้นมันก็ มันก็ผูกมันก็ฆ่าตัวตายเหมือนกัน
ครับ ครับเพราะเหมือนสังคมปัจจุบันอย่างคนที่ไปชอบไปบูลลี่ไปว่าคนอื่นจนโอ้โหคนนั้นเขา
นั่นนะนะ
ใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้เลยครับ
ในอนาคตเขาลำบากมากนะฮะ
อืม
เขาไม่เข้าใจเรื่องอนาคต
ครับ
เพราะปัจจุบันเป็นอนาคตไง เขาไม่รู้ พอเขารู้เนี่ยเขาพอเขาโดนแล้วเขาก็ โทษสังคมแล้วไม่ได้โทษตัวเขาเองคือไม่ได้ย้อนอดีตเขาอะสิ่งที่เขาทำนะ
ครับ
ปัจจุบันมันมาจากอดีตเนี่ย
โอ้
มันต้องพิจารณานะทุก สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญมันต้องพิจารณานะ เออทำไมเราสวดมาตั้งนานแล้วทำไมมันไม่เบามันไม่สงบเป็นเพราะเหตุไร เราไปยุ่งสารพัดเรื่องหรือเปล่าอะไรมันนะ <laughs> เราอยู่คนเดียว เราอยู่คนเดียวไม่ได้หรือเปล่านะ ทุกอย่างมันต้องฝึก ก็เหมือนหลวงตาถ้าเราฝึกแล้วเนี่ยถ้าเราออกลาออกมาบวชแล้วเนี่ย เราจะกลับไปอายเขาไหมล่ะ ถูกเพราะเราบวชไม่ใช่บวชอายุ ยี่สิบสามสิบอย่างนี้สี่สิบแล้วนะ
ครับ
จะออกไปทำงานอย่างเก่าเขาก็ไม่รับแล้วอะ ตัดสินใจออกมาก็ต้องลุยแล้วล่ะ <laughs> ใช่ไหมลุยเราเรียกว่าลุย
ครับ เพราะมาหลวงตาก็อยู่ถ้ำก่อนไม่ทำอะไรเลยตั้งหลายปีนะครับ
เนี่ย หลวงตาก็บิณฑบาตอยู่ที่แรก
บิณฑบาตก่อน
ใช่
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าที่นี่เขาวัดแถวนี้ไม่ต้องบินไง
เขาไม่ให้เราบินนะ
เขาบอก ไม่ไม่ต้องบิน
ครับ
ก็เลย ก็เลยอธิษฐานอยู่เลยไม่ไม่ลงจากถ้ำแล้ว ที่แรกก็จะจะอาบน้ำก็ไม่อาบแล้ว จะเอ็นดูก็ <laughs> โอ้โหมันไกลนะทุก ก็เลยอธิษฐานไม่อาบน้ำ อาบสงกรานต์นะ ปีละครั้ง โอ้โหโคตรหนาวเลยทุก จีวรเนี่ยสองน้ำยัง ดำปีเลย ซักจีวรวันนั้นล่ะ ปีปีละครั้งประมาณนี้
ครับ
คือมันต้องทนนะ
ต้องทนต้องฝึก
ใช่
อืม เพราะอย่างหลวงตาบอกเมื่อก่อนหลวงตาก็ไม่ใช่คนที่เป็นผิวคนผิวพรรณขาวแต่ทำไมทำไมหลวงตาถึงเปลี่ยนได้
ดำ ดำแดงนะ
ครับ
ผิวดำแดงเป็นดูรูปเก่าๆนะผิวดำแดงนะ
ครับ
ไม่ใช่คนผิวขาวนะ ทุกอยากขาวไหม ไปอยู่ถ้ำเย็นสักห้าปีนี่ขาวจ๋องเลย
ไม่โดนแดดเลยครับ
โอ้เหลืองอ๋อยเลย
ซีดเลยนะ
แดดไม่มีฮะแถบนั้น หน้าถ้ำเย็นนะในถ้ำเย็นอะดับไม่มีแดดเพราะมันมันเหลื่อมเหลื่อมไป
ครับ อ๋อ ในการสวดมนต์มันมันฟอกทั้งธาตุเราฟอกทั้งจิตเรามันก็เลยเปลี่ยนได้ทั้งหมด
ฟอกฟอกหมดนะฮะ เพราะมันไม่มีทางโลกหรอก
ครับ
ตาหูจมูกลิ้นกายไม่เห็นอะไรเห็นแต่ฝาผนังเห็นแต่ เห็นแต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ประมาณเนี้ย เสียงก็ไม่ได้ยิน เพราะหมู่บ้านมันก็อยู่นู่นไง ใช่ไหมไม่ได้ยินเสียง เออ ก็อยู่ อยู่กับตัวเองล้วนๆเลยอะ เย็นมาชาวบ้านเขาก็หนีแล้วเพราะเขากลัวนะถ้ำนั้นเขากลัว เออขนาดหลวงตาออกจากถ้ำตอนที่หลวงปู่ท่าน ไปวัดไปวัดสแกไปเผาท่านนะ ให้ชาวบ้านไปอยู่เขาไปอยู่กันคืนละสิบคนนะ เขากลัวนะทุก ไม่ใช่ธรรมดานะเดินไปเดินมาในวิญญาณนะทุก
เดินให้ได้ยินให้เห็นเลยนะครับ
ใช่ แต่ดีว่าเราไม่กลัวกันเอง มันไม่ใช่วิญญาณที่เราจะแผ่ได้มันเป็นเทวดาแถวนั้นนะ พวก นาคแถวนั้นนะ พวกนาคพวก กุมพัน
ครับ
พวกพระศพ ตัวเล็กๆๆตัวเล็กๆตัวเล็กขนาดนี้
เขาคอยดูแลอยู่หรือว่าเขาอยู่ของเขาอยู่แล้ว
เขาอยู่แถวๆนั้นอ่ะ
ครับ
เขาก็มาหาเราแหละ
ครับ
เขาอยู่แถวๆนั้นอ่ะ
เอาอย่างทุกสถานที่ที่มีการสวดมนต์ภาวนาหรือเอาตามสาขาหลวงตาทุกสาขาเนี่ย มีภูมิเทวดาดูแล
มีอยู่เขาไม่ได้มาดูแลเขามาสวดมนต์
เขามาสวดมนต์
เขามาเอา เอาความสว่างจากมนุษย์
ครับ
เขาเขาเป็นไม่มีรูป มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณเป็นความรู้สึก
ครับ
มันต้องฟอกจากมนุษย์แต่มนุษย์เรามีรูปมีนามไง พอเราสวดเนี่ยพลังงานก็มาที่เราใช่ไหม
อืม ครับ
เขาก็น้อมมาเอาจากเรา
โอ้ หลวงตาถึงบอกถ้าดึงคนมาสวดหรือมีคนมาสวดมาก
วิญญาณเขาก็น้อมมาทุกคนที่สวด
ๆครับ
อย่างแม่เฒ่าแถวเนี้ยมาสวดพร้อมกันเนี่ย วิญญาณแถวนี้มาหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็น้อมมา ไม่ใช่น้อมคนเดียวนะน้อมทุกคนด้วย ถ้าสวดจริงๆแล้วนะเนี่ย อธิษฐานอะไรก็ได้
ครับ
ฐานเขาช่วยได้นะวิญญาณ อธิษฐานอาหารอธิษฐานอะไรพวกนี้
มันจะไม่ขาดมันจะไม่
ไม่ไม่ขาดนะ
ครับอืม
คือ ที่เขาจะช่วยได้อะ
ครับ
ไม่ใช่ขอล้านนะจ้าเนี่ย ผมก็ไม่มีถึงล้านนะครับ ขอสัก สักหมื่นสองหมื่นนะพอได้อยู่นะ พันสองพันเลยบางวิญญาณ
ทีนี้พอมีคนมาหมุนเวียนมาสวดเรื่อยๆวิญญาณเขาก็ไปดึงคนมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ใช่ วิญญาณไปจากคน
ครับ
คนตายก็เป็นวิญญาณ
อืม
วิญญาณตายก็มาเป็นคน
ครับ
เวียนไปเวียนมา
อ๋อ พอคนมากขึ้นวิญญาณมากขึ้นทีนี้อยากจะทำอยากจะสร้างอะไร
คน คนมากที่ไหนเวลาตายวิญญาณมากแค่นั้น
ครับ
ยกเว้นพื้นพื้นพื้นที่แถวนี้นะพูดถึง เวลาเขาตายบางคนก็ไม่เกิดก็มีนะบางคนไปพรหมไปเทวดา
อืม
แต่ข้างข้างในนะนะ สัมภเวสี ตายกำหนดรถทับตายมั่งกินยาตายมั่ง
ทำไมอ๋อ
เป็นโรคตายมั่งเนี่ยพวกนี้เป็นตายก่อนกำหนด
หมายถึงในเมืองนะครับ
ใช่เยอะ
ที่เฮฮาลาล่ากันอยู่นะ
ใช่
เพราะมีคนตายทุกวันแล้วก็มีคนเกิดทุกวันนะครับ
มันก็ไปตามกรรมที่เขาทำมันแหละ
ครับ
คนเฒ่าแถวนี้ ลงจาตุมมาเต็มที่ พูดถึง น้อยที่สุดคือจาตุมเพราะเขาเข้าวัด วันศีลวันพระเข้าวัดสวดมนต์ภาวนา
ครับ
จะรักษาศีล
อืม คืออย่างจาตุมอย่างผู้เฒ่าผู้แก่ที่เสียไปนะครับบางทีลูกหลานก็ยังชอบเห็นว่าเหมือน
เขาอยู่จาตุมมา
เขาเคยนั่งตรงนี้เคยทำอะไรอย่างนี้มันคล้ายๆก็เขาก็ยังเหมือนใช้ชีวิตอยู่
ก็เห็นอยู่นะ วิญญาณก็อยู่แถวนั้นไง
อ๋อ
วิมานก็อยู่แถวนั้นนะ
ครับ
วิญญาณจาตุมเนี่ยมันอยู่หกกิโลนะตุ
ครับ
พื้นที่เขาจะไปได้เนี่ย พวกลุกขเทวดาอาจกาเทวาภูมิเทวดาพวกนาคคุดยักษ์กุมพันพวกเนี้ย พวกเมืองลับแลพวกเนี้ยใกล้ๆมนุษย์เนี่ย เดี๋ยวบางคนก็ไปดาวดึงส์นู่น บางคนฝึกหนักๆก็ไปพรหม บางคนก็ไม่เกิด <laughs> แล้วแต่
ครับ เรารู้ใช่ไหมหลวงตาที่เราฝึกเนี่ยถ้าตายไปเราจะไปอยู่ภูมิไหนเนี่ย
ฮะ เราฝึกนี่นะ
ครับ แต่ทำไมคนนี้ถึงเอาขึ้นได้สวรรค์ชั้นหนึ่งคนนี้ถึงอยู่ชั้นสองอ่ะคนนี้ถึงทะลุไปถึงพรหมอ่ะคนนี้ถึงอยู่แค่จาตุม
โอ้ ถ้าถ้า
และคนนี้ถึงเป็นแค่
มันอยู่ที่เขาฝึกอยู่ที่อารมณ์สุดท้าย
อารมณ์สุดท้าย
ใช่
ครับ
อารมณ์สุดท้ายที่เขาไปออกไป
อืม
เวลาเขาฝึกเนี่ย มันก็จะ เบามั่งวุ่นวายมั่งบางบางวัน บางวันเขาจะเพลินบางวันก็จะไม่เพลินใช่ไหม ทีนี้เขาสวดนานๆเข้าเวลาเขาเพลินเพลินเขา มันก็พรมนะ อารมณ์ไม่ ไม่รำคาญ พรหมนะ แต่เป็นชั่วคราว ถ้าโดนกระทบกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วมันยังเบาอยู่นั่นพรหม
โอ้
ทรงอารมณ์ของพรหมเลยนั่นนะ
ไม่กระเทือนเลย
ไม่อะ
ไม่สนใจ
ถึงสะเทือนก็ไม่นานเนี่ยเข้าพรหมได้ไว
ครับ อืม
เกิดจากที่เราสวดทุกวัน
ครับ
มันจะไล่ไปจากเนี้ยจากจาตุมไปดาวดึงส์ยามาดุสิตนี่มันไล่ไปเรื่อยๆว่า เพราะมนุษย์เรานี่มีหลากหลายอารมณ์
ในแต่ละวัน
ที่เรามาฝึกทรงอารมณ์
ครับ
อารมณ์อยู่กับบุญนะอารมณ์อยู่กับคำภาวนาคำสวด
เวลามาสวดมนต์กับหลวงตาเนี่ยครับหลวงตาก็บอกมีครั้งหนึ่งตอนสวดมนต์สบายๆเนี่ยคือหลับตาสวดแล้วทีนี้ลืมตามามองหลวงตาเห็นหลวงตาเนี่ยคือสว่างคือสว่างมากเลยนะครับ
นะ มันสว่างเลย ไม่สว่างได้ไง
บอกว่าแสงโอ้โหทำไมถึงเห็นได้นะ มันไม่เคยเห็นเรื่องพวกนี้มาก่อนเนี่ย
มันถ้าเรามันเพลินๆนะ
ครับ
มันเบาๆไม่มีอะไรมันก็เห็นนะทุก
อืม
แต่เราจับจุดที่เห็นไม่ได้ไง
ครับ
ที่ที่เราเห็นครั้งแรกเนี่ย พยายามจับอารมณ์ตรงนั้นให้ให้แม่นหน่อย เวลาสวดนะถ้าเข้าไปอารมณ์ตรงนั้นมันก็จะเห็น แล้วมันก็จะหายไป อีกวันนึงอีกครั้งหนึ่งสวดไปมันก็มันก็จะเห็นแต่ให้จำอารมณ์ค่อยๆจำค่อยๆจำไป ที่ไม่เห็นนาน
ครับ
นานเลย เห็นเป็นเรื่องเป็นราว <laughs> เพราะอารมณ์ตรงนั้นไงเราจำได้ไง <laughs> ที่เขาฝึกฝึกเขาก็เป็นอย่างนี้แหละทุก
ครับ
อยากเห็นมันไม่ยากหรอก ต้องขยันหน่อย
โอ้ มันเห็น
ทุกคนเห็นหมดแหละ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ความรู้สึกก็เป็นภาพ
อืม ทีนี้มันเห็นเองมันเห็นโดยบังเอิญแต่ทีนี้พออยากจะเห็นอีกครั้งหนึ่งมันก็ไม่เห็นแล้วนะครับ
อย่าอยาก ค่อยๆสวดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเห็นอีกแหละเพราะมันเคยเห็น
ครับ เคยเห็นแล้ว
เออ
มีช่องแล้ว
อยู่ในอารมณ์มันจะเห็นอีก
ครับ
ทีนี้เห็นบ่อยๆเนี่ย มันก็จำอารมณ์นั้นได้อะ เวลาเราสวดเราก็เข้าไปจะอารมณ์นั้นได้ มันก็จะเห็นเป็นเรื่องเป็นราวนะ